ยังคงอยู่กันในเรื่องของแวดวงกีฬานะครับแต่ว่าเป็นความน่ารักของน้องๆนะครับนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับเขาบอกว่าได้มีการเปิดฉากสิงห์แสดเกมนะครับเชื่อมความสัมพันธ์พี่น้องสร้างสุขภาพที่ดีแล้วก็เสริมสร้างทักษะความเป็นผู้นำครับ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ขอไปครับสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้มีการจัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์พี่น้องรปศ สิงห์แสดเกม ทั้งนี้นะครับก็มีการจัดทั้งในระดับภาคปกติและก็นักศึกษาภาคกสบปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์และสร้างความรักความสามัคคีให้กับนักศึกษาอีกทั้งเป็นการสนับสนุนให้นักศึกษาได้แสดงออกซึ่งความสามารถด้านกีฬาและก็มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอีกทั้งยังเป็นเวทีในการฝึกภาวะผู้นำและก็การทำงานเป็นทีมซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ
บรรยากาศภายในงานค่ะก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานอบอวลไปด้วยพลังแห่งมิตรภาพโดยเฉพาะขบวนพาเหรดไฮไลท์ของขบวนพาเหรดนะคะก็อยู่ที่เสียงกลองยาวสร้างความฮึกเหิมให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันโดยมีอาจารย์แสงเดือนหังสวนัทเป็นประธานสาขาวิชาค่ะซึ่งก็มาเป็นประธานในการเปิดพร้อมด้วยดร.บุญสุภตันไทยอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์แล้วก็ยังมีคณาจารย์นะคะแล้วก็นักศึกษามาเข้าร่วมท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงเชียร์ที่สร้างพลังบวกให้กับทุกคนค่ะ